สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสกลนคร DLPW ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉันนางสาวบุญธริกาพิรมกิจ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมรับฟังการมอบนโยบายให้กับข้าราชการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นพี่เลี้ยง ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีพรหมนิติกรปฏิบัติการ ตรวจสอบสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน สถานประกอบกิจการในจังหวัดสกลนครจำนวน2แห่ง ผลปรากฏว่าทั้งสองแห่งปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เรื่องประกาศวันหยุดตามประเพณี ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันที่ 3 พฤษภาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหมนิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 ผ่านระบบ Zoom Conference โดยมีนายเกิดไกลนาสมยนต์ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ให้คำปรึกษากฎหมายคุ้มครองแรงงานแก่ลูกจ้างในเบื้องต้น กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างและไม่คืนหลักประกันในการทำงาน ลูกจ้างเข้าใจข้อกฎหมายเป็นอย่างดีแล้ว และจักได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำมายื่นคำร้องตามสิทธิต่อไป จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและผู้ควบคุมงาน เข้าร่วมประชุมตรวจรับพัสดุโครงการงานก่อสร้างห้องน้ำประชาชน ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ในงวดงานที่ 1 และงวดงานที่ 2 พบว่าผลการดำเนินงานแล้วเสร็จตามรูปแบบและรายการที่กำหนด ต่อมานางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะกรรมการ เข้าตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทโตโยต้าเบสจำกัด ผู้จำหน่ายโตโยต้า ซึ่งการตรวจประเมินเอกสารและสถานที่ ทางบริษัทได้ดำเนินการอยู่ในระดับผ่านเกณฑ์ตามข้อกำหนด ซึ่งจะนำเสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรองต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการจัดทำโครงการโรงงานสีขาว ณ บริษัทแฟลชเอ็กเพรสจำกัด จำนวน 22 สาขา โดยทั้ง 22 สาขาเข้าร่วมโครงการ และอยู่ระหว่างจัดทำเอกสาร เพื่อรับการตรวจประเมินต่อไป จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทแฟลชเอ็กเพรสจำกัด คลังสินค้าสว่างแดนดิน และบริษัทโตโยต้าเบสจำกัด ผู้จำหน่ายโตโยต้า เพื่อให้สถานประกอบกิจการมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัย เพื่อลดอัตราการประสบอันตราย และเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และโรคจากการทำงาน ผลปรากฏว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้อง พนักงานตรวจความปลอดภัยจึงได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์ สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันฉัตรมงคล และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ตามโครงการชาวสกลนครรักหนองหาน โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี เส้นทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวหนองหาน บริเวณหน้าโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สกลนคร วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานการณ์โควิด-19 ครั้งที่ 1/2565 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล โดยมีนายรัฐศาสตร์ หาบสา ป้องกันจังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมภูริทัตโต ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหมนิติกรปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในเรื่อง บทบาทที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานคนพิการ เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานคนพิการ ตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม จัดขึ้นณห้องประชุมดุสิตา โรงแรมภูพานเพลส โดยมีนางสาววรางคณาวงศ์มหาชัย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเปิด จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ ตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงานสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอกุสุมาลย์มีลูกจ้างจำนวน 63 คน ผลปรากฏว่า นายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องค่าจ้างในวันลาป่วย พนักงานตรวจแรงงานจักได้ดำเนินการให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป ต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าเฝ้ารับส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ สนามบินกองทัพบก ค่ายกฤษศรีวรา ช่วงสร้างการรับรู้มีจำนวนทั้งหมด 8 เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมด 8,042 คน ทางไลน์ 1,577 คน ทางเฟซ 5,550 คน ทางเว็บไซต์ 915 คน ค่ะสำหรับวันนี้รายการของพวกเราก็ได้หมดเวลาลงไปแล้ว สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจระเบ้อ